สวัสดีครับสวัสดีครับอ่า ขณะนี้พ่อไว้ก็อยู่ที่บันเซ่ครับบันเซ่ศาลปูโต่งยาไข่ครับ ศาลปูโต่งยาไข่ซึ่งซึ่งงวดก้อนนี่พ่อไว้มาจุดธูปได้หนึ่งเจ็ดหกบ่ครับพ่อไว้ก็จำบ่ได้คือกันเนาะอืม ก็มันก็ผิดไปแต้มหนึ่งเนาะครับเนาะอืมพ่อไว้ก็ลงหายอยู่ผิดไปแต้มหนึ่ง ก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับอืม ครับมันก็ผิดไปแต้มหนึ่งข้ามไปว่าเถอะไปอืม อันหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะผัดขาดหนึ่งแปดไป <laughs> อ่าแล้วก็ผิดทั้งบนทั้งล่างนะครับอย่างละแต้มเนาะอืมทั้งบนทั้งล่างอย่างละแต้มแต่เมื่อนี้มาตามต่อครับเมื่อนี้มาตามต่ออืมอยู่ที่ปูโต่งยาไข่ อ่าบรรยากาศรอบๆเนาะครับเนาะที่ปูโต่งยาไข่พอไว้กะอ่าได้ทำการขอโชคขอลาภกับปูโต่งยาไข่เลยครับเด้อ แล้วก็สิพาขึ้นไปเบิ้งพอไว้จุดธูปไปเลยครับอืมอยู่นี่ต้องอาศัยเลขธูปครับอืม เลขธูปเนาะครับเนาะเพราะว่าเขา อ่าบ่มี อ่าผู้เพิ่นมานั่งทรงองค์เขาเจ้าให้บ่มีคนถามบ่ว่าไงอืมบ่ อืม บ่มาถึงจังหวะเพิ่นเพิ่นมาทำพิธีเนาะครับเนาะอืม บ่บ่ฮู้จักว่าสิติดต่อผู้ใดนะคนมันอยู่ในเมืองสิแหละครับอ่าไป อ่าเฮ็ดมีแต่คนทางอื่นมาเฮ็ดเนาะคนในเมืองก็บ่ฮู้จักว่าเขาเจ้าเป็นผู้ใดเป็นจำเป็นหยังเนาะครับเนาะอืม อ่าเฮาก็มาเสี่ยงโชคเอาไผเอาไผมันครับอยู่นี่ครับอืมแล้วแต่ไผโชคดีดวงดีเนาะอืม มื้อนี้ก็บ่ได้ทำความสะอาดครับปกติมาผู้ใดกวดทำความสะอาดได้ครับ มื้อนี้รู้สึกว่ามันเปลี่ยนเปลี่ยนได้จักหน่อยนะตรงก็มีคนทำความสะอาดได้เมื่อวานนี่ครับ มื้อนี้มันก็ได้เปลี่ยนเปลี่ยนนะครับเนาะ ไปพอไว้สิพาไปเบิ่งหม่องพอไว้จุดธูปไปครับ อ่าว่าได้ตัวใด มันได้ตัวใดแล้วเนาะไป อ่าอันนี้ก็เป็นเลขธูปที่พ่อไว้จุดไว้เด้อครับเด้ออืม รู้สึกว่ายังบ่ทันเห็นเป็นตัวครับบ่เห็นเป็นตัวว่าที่เป็นตัวใดอืมเฮารอเบิ่งก่อนนะครับเนาะว่าอ่ามันสิได้ตัวใดเนาะครับเนาะค่อยเบิ่งทีหลังคันได้สองตัวก็ อ่าเป็นเลขล่างพอไว้ของสันเนาะครับเนาะคันเป็นสามตัวก็ขอให้เป็นเลขท้ายรถรางวัลที่หนึ่งหรือเลขสามตัวบนเนาะครับเอา เอาเบิ่งครับเบิ่งบรรยากาศถ่าไปถ่าเบิ่งไปเรื่อยเด้อครับเด้อ เอาเข้าไปเลาะเบิ่งบรรยากาศข้างนอกกันเนาะไป อ่าตรงศาลปูโต้งนี่ครับก็มีสระน้ำนี่ครับบักใหญ่นึงครับสระน้ำ อ่าสระน้ำที่สระน้ำเพิ่นใส่ใน อ่าอุปโภคบริโภคในวัดในในบ้านเซ่บ่ฮู้ก็บ่ฮู้จักเพิ่น คือกันบ่ฮู้จักครับเนาะไปย่างไปเบิ่งทางพุ่นครับ ย่างไปเบิ่ง เลาะขอบซ้ายนี่เพิ่นก็เฮ็ดหม้องแล่นออกกำลังกายเด้อครับแต่ว่า คือสิบ่ใครมีคนมาแล่นออกกำลังกายดอก มันส่ง <laughs> มันบ่เปลี่ยนแหม <laughs> มันบ่เปลี่ยนครับมีแต่มีค่อยคนย่างไปหันไปนี่แล้วเนาะครับเนาะอันนี้อันนี้ เลาะเลาะเลาะขอบสระครับก็เป็นขอบสระครับขอบสระ ที่ อ่าอยู่ที่ อ่าศาลปูโต่งนะครับเนาะปูโต่งยาไข่ เข้ามายามใดก็ได้โชคได้ลาภแต่ว่าเฮา บอกซื้อขึ้นซื้อลงครับบ่เอาขึ้นเอาลงมีแต่เอาตรงๆเป๊ะๆเลยนะครับเนาะผู้ใดก็สิได้ก็สิมีอยู่แหละครับแต่ว่าพ่อไหวว่า อ่าผู้ใดก็สิมีอยู่แหละแต่เพิ่นก็สิได้หน่อยพ่อได้ อ่าทุนได้หยังเป็นสันเนาะครับเนาะเพิ่นก็เลยบ่แจ้งมา อันอันนี้เป็นความคิดเนาะครับเนาะเฮาก็บ่ฮู้ครับเพราะว่าคันผู้ใดติดตามพ่อไหวนี่ก็สิได้อยู่หรอกครับ อาจจะเริ่มกดไลค์กดแชร์พ่อไหวนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อไหวเนี่ยครับเพราะว่าเป็นกำลังใจ อ่า ในคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ เอา เอาสิผ้า อ่าเบิ่งบรรยากาศแล้วครับเบิ่งบรรยากาศแล้วบัดนี้พ่อไหวก็สิพาขึ้นไปเบิ่งตัวเลขครับเบิ่งตัวเลขต่อครับอืม อ่า อ่านี่ก็เป็น หมู่บ้านข้างนอกนะครับเด้อ เป็นหมู่บ้านหมู่หยังเนาะครับ เป็นหมู่บ้านเพิ่น หมู่บ้านไงครับหมู่บ้านไงบ้านเซ่นะครับบ้านเซ่หมู่บ้านไง รอบๆเขตบริบริเวณ เอาอ้อมศาลครับ ศาลเก่าศาลแก่ อยากหาบางตัวเลขมั้งครับเพื่อเพื่อที่มีตัวเลขแต่ว่าตัวเลขอะ อ่าคอยก็สังเกตเห็นแล้วอยู่ดอกครับ นะว่าสิเอาใส่อยู่ไหนครับเนาะสิเอาลงให้อยู่ครับ มาย่ำย่ำใดก็บ่เคยเห็นมีตัวเลขนะมื้อนี้มันเห็นมีตัวเลขเอ้า ตกใจเบิดว่ามันอีหยังลงมา มันปูดตรงมาหาบ่ <laughs> อ่ะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นศาลเก่าศาลแก่ศาลด้านทางเดิมเพิ่นเนาะครับเนาะ อ่าเขาก็มาหาเบิ่งตัวเลขนำจากศาลเก่าๆจังซี่ล่ะ เพื่อสิมีโชคมีลาภ เห็นแต่แต่เขาเอาตัวนั้นเนาะครับเนาะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยครับว่าสิมีมีตัวเลขบ่ แต่ไปพอไปเห็นอยู่ตัวเลขอยู่บ่งหันอีกหมองนึงครับ อยู่จานครับอยู่จานเห็นตัวเลขอยู่จานเนาะครับเนาะ เลขอยู่จานเพิ่นเขียนเพิ่นเขียนไว้นะครับเพิ่นเขียนไว้ แต่ก็ มันแป๊บนึงครับแป๊บนึง เอา อันนี้ตัวเลขอยู่อยู่ในจานนะครับเด้อก็มันเพิ่งเห็นครับแต่จานแต่ละจานกับบ่ใครไม่เห็นตัวเลข อ่ามีจานใบนี้ที่เห็นเป็นตัวเลขนะครับเนาะ ซึ่งตัวเลขเพิ่นก็เป็นตัวเลขเพิ่นเขียนเอาไว้นะครับแต่ว่าเราก็ใส่วิจารณญาณอย่าอย่าถิ่มอย่าป๋าอย่าลืมนะครับเนาะอืมอย่าถิ่มอย่าป๋า เพราะว่า เออมันก็ของสิมันก็ เอ่อบ่แน่นอนปานใดเนาะครับเนาะเห็นตัวเลขลงไปแล้วแปลว่าโอ้ บ่น่าสิแม่นก็แม่นได้อีหลีปฏิว่าเด้เนาะครับเอา เอาบัดนี้พอไว้สิพาเบิ่งตัวเลขอยู่ เอ่อเลขธูปนะครับเด้อ ว่าสิเป็นตัวใดเนาะไปไปดูเลขธูปกันครับบัดนี้ อ่ะ เบิ่งครับบัดเลขธูป อืม ชัดเจนเนาะครับเนาะบัดนี้เลขธูปเนาะครับเนาะอืม เลขธูปนี่ก็เป็นสองหาหนึ่งนะครับเด้อมือนี้ แต่ว่าเลขสองประชัดจักหน่อยนะครับเลขสองประชัดปานใด แต่ว่าหาหนึ่งนี่ชัดครับหาหนึ่งหาหนึ่งห้าแปดครับ โอ้ รู้สึกว่าสิเป็นหาแปดมั่งกลัวครับว่าเลขเลขหนึ่งหรอกครับ เลขแปดบ่ชัดครับ อืม เป็นลักษณะนี้พอไว้ว่าเป็นสามได้ครับเนาะ อืมมัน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 กลับกันนะครับกลับกัน เลขธูปตัวนี้กลับกันครับ เอาที่เรียกว่าเป็นหาหนึ่งครับเบื้องเบื้องข้างนอกลงไปมามันบ่แม่นครับ อืม ถ้าผู้ใดมักหาหนึ่งก็เอาหาหนึ่งนะครับเด้อสองหาหนึ่งหนึ่งหาหนึ่งสองหาครับ หนึ่งสองหาสองหาหนึ่งหรือว่าหันกับสองหาสาม นะครับเนาะ สองหาสามสามหาสอง อ่าเลขเลขตัวล่างมันบ่ชัดเจนไหมครับถึงบังไว้เด้อครับบังไว้ที่บังไว้ บังเข้าไว้นะครับเนาะ แต่ว่าอย่าลืมครับเพราะว่าเลขแปดเพิ่นบังไว้นี่อาจจะให้เฮาบ่เห็นคักให้เฮาตีไปแนวอื่นเนาะครับเนาะอาจจะเป็นแปดก็ได้สองหาแปดจังซี่เนาะครับเนาะ ลักษณะมันเป็นเลข เลขเอ่อเลขแปดแล้วครับลักษณะนี้เป็นเลขแปด แต่ว่าด้านหลังเลขแปดมันหายไหมครับ มันหายไปเลยอ่ะ เออพอไหวเคยนะครับไปหลายที่ไปหลายหม่องแล้วครับจุดธูปแบบนี้แหละครับบ่เอาครับ มาสุดท้ายว่ามันออกอีหลีอะครับอืม ออกอีหลีอะ แต่บัดนี้เฮาสิเอาใส่เนาะครับเนาะเอาใส่ พอให้สิลงให้เป็นสองชุดนะครับเด้อ สองห้าแปดหรือสองห้าสามนะครับเด้อ สองห้าแปดสองห้าสามตัดเลนเอาเนาะครับเนาะตัดเลนเอาสองตัวเอา มาหาแปดเก้าห้าแปดมาหาสามเก้าห้าสามเนาะครับเนาะ ห้าสามสามห้าห้าแปดแปดห้า สองห้าห้าสองสันเนาะครับเนาะอืม บ่ถิ่มเนาะครับบ่ถิ่มเพราะว่าลักษณะนี้ลักษณะบังไว้ครับบังไว้ ให้เฮาเขวนะครับเอาง่ายเฮ็ดให้เฮาเขวอืม เพราะไว้เคยเคยแบบนี้แหละครับไปเขวนะครับว่ามันบ่ชัดก็เลยบ่เอา ก็เลยว่าเอาสองตัวซะแบบออกมาแทบสามตัวคักๆเลย นั่นแหละครับคือเฮาคือเฮาเขวครับเขวจากอ่าบ่บ่บ่เชื่อบ่เชื่อเพิ่นนะครับว่าง่าย เดี๋ยวพอให้เบิ่งคักๆครับมึงครับ นี่ครับ นั่นนะครับลักษณะแปดเด้ครับ ลักษณะเลขแปด สองห้าแปด สองห้าสามเนาะครับเนาะ อืมเพราะว่ามันกลับสลับกันเห็นแบบนี้เนาะ สองห้าแปดสองห้าสามโอ้ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมไว้นะครับเด้ออยู่ศาลปู่โต่งยาไข่ครับ ศาลปู่โต่งยาไข่นะครับเนาะอืมอันนี้ก็พอไว้ให้ได้เป็นแนวทางนะครับเด้อโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมครับเฮ็ดให้เป็นแนวทางอ่าเพราะว่าเขาไป การลงทุนมันก็มีความเสี่ยงเนาะครับเนาะบ่ว่าอยู่ไสคือกัน ลงทุนหยังก็มีความเสี่ยงทุกมื้อนี่เสี่ยงความเสี่ยงหลายครับความเสี่ยงหลายความเสี่ยงสูงกว่าครับ ทุกมื้อความเสี่ยงสูงอืมแต่ว่าตัวเลขตัวนี้เขาก็โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมครับคันมักก็กดไลค์กดแชร์กันอ่าบ่มักก็ผ่านนะครับเด้ออืมขอให้เป็นแนวทาง เอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดียังงามๆครับสวัสดียังงามๆครับโอ้ยกล้วยต้นเตียนต้นเตียนนิ้วมือก็ได้ครับเอาไล่ตาเนาะไล่ตา <laughs> อ่าแต่พอไว้ก็ไล่ตาครับอืมเอา อืมบ่มีหมองตั้งเนาะครับเนาะอืมเอา